เราก็กินน้ำเยอะๆให้ฉี่มันสะอาด
นั่นอะไรมันคือไปคลุมคลุมนะเผาอะไรนะ
ก็อะไร
เสาวรสเหรอ
ไอ้นั่นไอ้ผักข้าว
ฟักข้าวเหรอ
ครับ
มันก็จะไอ้นั่นมันจะไม่ตายเลยต้นพวกนั้นนะ
ตายสิมันไม่ได้แดด
เออ ฟักข้าวมันคลุมกันหมดก็ตายดิ
ผักข้าวขึ้นไปตรงไหนตายหมดอ่ะ
เออ
ขนาดต้นในช้ำชามันยังหงอยเลยเจอผักข้าว อยากให้ตายไม่ยากเลยผักข้าวมาขึ้นนี่ก็เสร็จเลยเนี่ย
โอ้ยอีกหน่อยนี่อนาคอนดามาอยู่เนี่ย
เขาเป็นแปลงปลูกผักบุ้งครับ วิธีใหม่
มันไม่สดงามนะผักบุ้งมัน เล็กๆเล็กๆเล็กๆ
ก็น่ากินอยู่นะเนี่ยดูสิ
เถาน้อยๆเออ
น่ากินอยู่นะ
กำลังกินเลยครับ
โอ้โหยอดยอดเยอะนะครับเนี่ยเห็นไหม
อะไรกำลัง ยอดเยอะแต่ว่ามันทำไมน้อยๆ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 อ่ะ
เอากำลังแซ่บเด้
พอดีพอดีกำลังพอดีครับเนี่ยเนี่ยแปลงปลูกผักบุ้ง
ตำแจวแล้วมานั่งกินเลยเนี่ย
อันเนี้ย สูตรใหม่ฮะปลูกด้วยกระเบื้อง
ฮะ ตำแจวแล้วมานั่งกินเลยเนี่ย
เออเนี่ย มันเล็กเนาะ
เล็กมันพอดีกินพอดีกิน
ฮะ
ใหญ่ๆเขาไม่กินกันมันเบิ่มไป แบบมากันเบิ่มเบิ่มอะไรอย่างเงี้ยฮะ
กำลังกำลังแซ่บครับ
เนี่ยเล็ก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 ทั้งนั้นแต่ยอดเยอะเนาะ
ยอดเยอะฮะพอดีกินแหละ
โอ้โห
แล้ว ยืนเก็บได้พอดีนะเดี๋ยวถ้าทำช่องอีกหน่อยจะพอดีเลย
ยอดเยอะ
เออ
อะไรหอบอะไรมันอ่ะ
หอบเลยมา
เอ่อเรื่องไม่หยุด เรื่องไม่หยุดเรื่องไม่หยุด
ฮะ
เรื่องไม่หยุด
เมล็ดนะ
ฮะ
เมื่อวานหนาเก็บมา
เมล็ดเหลืองไม่หยุด
อะไรเมล็ดเหลือไม่อยู่ขนาดเนี้ย
ยังไม่ได้ยังไม่ได้เอาออกจากเขาค่ะ
เออ
อ๋อเขาต้องไปเลือกเอาไหน
ยังไม่ได้ออก
เอ้ยมันได้หมดทั้งนั้น
ได้หมดเลยล่ะอันนี้มันยังอ่อนสีเขียวเขียว
ได้หมดเลย ไม่อ่อนหรอกไม่เกี่ยวหรอก
อ่า
ได้ทั้งนั้นเลย นานบอกว่าได้หมดเพราะงั้นอ้าวหมดก็หมด
ได้หมดหมายความว่าแกเก็บมาให้หมด
แกเก็บแกบอกแกไม่อยู่ แล้วเราเราก็อยากได้ที่มันแห้ง
ไปเก็บมาจากไหน
บ้านนะบ้านแกเมื่อวานนี้เราไป
ๆที่บ้านแกนั่นแหละที่เมื่อ
เฮ้ย
ที่ทักเมื่อวานอ่ะ
แค่นั้นเองเหรอเก็บแค่นั้นเองเหรอ
เนี่ยเนี่ยแค่นั้นเองแค่นี้
โอ้แค่สองต้นแค่นั้นนะได้
อืม
โอ้
เดี๋ยวเผื่อให้ยายเต็มด้วยแหละ
ทำไมมันง่ายจังเลยนี่ดูนี่ไม่เห็นมีดอกเลย
โอ้ย
เออไปเชือกไว้
คุณเล่ จะไปแวะบ้านเปล่า
อะไรนะ
จะไปแวะบ้านเปล่า
เดี๋ยวถามพ่อท่านก่อน
โอ้โอ้โอ้
อะไรนะว่าไงนะ
จะไปแวะบ้านอีกเปล่า
เอาอะไรไปให้อ่ะ
เนี่ยจะฝากไว้เดี๋ยวป้าต่อยมารับเจ้าพวกโมกับมะมาจะได้เอาไป
อ๋อครับ เฮ้ยอะไรดังวะ
ทุกตาม
ตามเหรอ อ๋อจริงด้วยว่ะ
เออเห็นไหมหนูว่าหมอดูแม่น
ทำไมว่าไงเหรอคะ
เจแล้วค่ะ
ใช่ค่ะทำไมเหรอคะ อ๋อโถเอ้ย
เหมือนกระเทยเลย
ได้พี่ไปดูถังแก๊สให้เราไง ของโรงเรียน เออเดี๋ยวค่อยคุยกัน
คุณหลีแวะไปบ้านให้หน่อยดิ
เอาไงครับ
ไปฝากไว้ เดี๋ยวย่า
โอ้โห ตั้งไกลเนี่ย ให้ไปแวะบ้าน
โอ้ยตรงนี้นี่สนามบินนี่ก่อนก็ได้
เอาวางไว้ตรงนี้ก็ได้ไม่มีใครเข้าไปหรอก
เออนี่ไว้ตรงท่าอากาศยานบ้านลาดเนี่ย
เนี่ยเออ
เอาไว้ที่กระท่อมไงกระท่อม
เนี่ยไว้กระท่อมเนี่ย เอออ๋อ
เอออ
สอน
เอออหอหมก ทำไมต้องห่อหมกด้วย
จะบทเจ้ากรอนคนไทย
โอ้นั่นน่ะ
ว่าถ้าไป
นั่นน่ะที่นั่นน่ะ
คนไทยจะบทเจ้ากรอนกรพาไปเรื่อย
เลยนะ
นั่น
กะเหลี่ยงมั้งน่ะ แต่งตัวมันกะเหลี่ยงเลยอะ
โอ้โหมีตากล้องประจำโรงเรียนแล้วเหรออ้าวไม่ใช่นึกว่า
ก็ฟางเหรอ
พ่อทุมไม่มาเหรอพ่อทุม
อะ ใครนะ
ไปประชุมเหรอประชุมไปไปข้างนอกวันนี้ แต่เช้าเลยไปข้างไหนไม่รู้ข้างนอก
อ๋อเหรอครับ
อ๋อวันนี้ประชุมตำส้มตำ
พระชมวันนี้ไม่ตำค่ะ
บอกว่าไปข้างนอก
เตรียมตัวไปข้างนอกค่ะ
แปดโมง
อ๋อถนนสวยจังเลย
ไปใส่หมวน
วันนี้จะไปสายมวลกันครับเด็กๆปิกนิกครับวันนี้
อ้าวทำไมอ่ะทำไมไปหมด
จะถึงที่ไหนกันเนี่ย
กินข้าวห้อง
ว่าจะฝากเยาวาด
วันนี้จะเป็นต่อไปจะมีการกินข้าวบ้านวนไปทีละบ้านละบ้าน ก็จะได้รัก ก็จะได้รักกัน
โอ้มีอย่างนี้ด้วยดีดี ดูที่บ้านไหนจะมี
ไม่หนักเท่าไหร่เดี๋ยวก็
เราเอามาจากพุทธธรรมตอนที่เรา
มีเสน่ห์บ้านไหนจะมีเสน่ห์
ตอนที่เราอยู่สันติแล้วก็แบบว่าไปตามบ้านผู้ปกครองคราวนี้เราก็มาใช้ที่บ้านลาด
คอยเปิดดูถังน้ำแข็งนะถ้ายายมีขนมยายจะมาอ่อยบริยาย
เออออกมีถังน้ำแข็งอยู่หน้าบ้านเหรอ
โอ้ยติดสินบนติดสินบน
ไม่เต็มก็จะมาอ่อยแล้วจะให้มีขนม
เออ
มีถังน้ำแข็งอยู่หน้าบ้านเลย
นี่ทางน้ำแข็ง
เนี่ยเปิดดูงั้นเปิดดู
เต็มมาเต็ม
เดี๋ยวเปิดให้อ่ะเอาท่านไม่ต้องเปิดเดี๋ยว
ไม่อยู่มั้งครับ อยู่เปล่า
เดี๋ยวไม่ต้องจะได้ไหม
เปิดเปิดโชมีน้ำแข็งจริงๆด้วย
เอา เขาฟ้าสำนานขนมในนี้ไหม
โอ้โห น้ำหลอดเลย
น้ำแข็งชอบไหม ชอบ
แข็งหลอดหลอดเลย
มีแต่น้ำแข็ง
ไม่เต็มไปธนาคารค่ะไปเบิกตังค่ะ
เฮ้ย
โอ้ย
ท่านมันหัวมันทิ่มลงมาอีกแล้ว
ไปเบิกตังค์มาทำอะไร
ที่เอ ที เอ็ม ต้องไปเบิกธนาคาร
ทำไมต้องใช้ตังค์ได้อะไร
เฮ้ย
ค่ะ
จะซื้ออะไร
นะครับเนี่ยมันกระดึกจาก
ซื้อขนม
กดข้างหน้าสองทีแหละครับ
โอ้ยขนมไปเอาที่บิณฑบาตนะ สมณะไปบิณฑบาตข้างนอกมาขนมเต็มหมดน่ะ
ถึงฝากเขาไว้ห้าสิบอันเนี่ยเขาจะหย่อนทีละน้อย
ถ้าชอบกินน้ำแข็งนะสิเนี่ย
ไปเช็คเขาเขาจะไม่ใส่หมดอย่างเราแจก
โอ้
ตัก
ทีเดียวจบ
ยหนาวกินน้ำ
ใส่ปากเลยเดี๋ยว
ค่ะ
มันชุดอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวเจอท้องร่วงเลยนะ
อะไรเนี่ยโอ้ย
หมา
จุงหมาไปด้วย
จุงหมา เข้าฟังใหญ่เข้าฟังน้อย
อ๋อเขาฟังเหมือนกันนะเนี่ย
เขาว่างเหรอ
นี่ฟางเล็กฟางใหญ่ครับพ่อ
เออ เออฟังนี่เขาฟังใหญ่อะ
เด็กกำพร้าทั้งคู่ต้องมาจะให้นอนกับครูนี่
เหรอ
ย่าไปบ้านนู่นย่าเข้าโรงพยาบาลหนูอยากรู้ทำทำยังไง ดูได้แต่ละคนมอมอย่างหมาเลยนะ
หลังเลยใส่แน่
ช่วยหัวมันอยากย่อยเต็มเลยนะ ว่างไปมุดไหนมาอยากย่อยเต็ม
ดูที่ก็ไปดีเหมือนกันนะสะอาดดีนี่ก็โอ้โห
กางเกงหนีน้ำ
แข็งแรงดี ดูดิ
บอกว่าดอกเข็มแกเต็มดีจริงๆ
แกงส้มแกงส้ม ดอกเข็มนี่แกงส้ม อ่าดอกเข็มเอาไปแกงส้ม
เอ๊ะเสื้อเหลืองในพันธมิตรหรือเปล่าเนี่ย
<laughs>
ขี่จักรยานออกกำลังกายฮะ
โอ้ยพ่อระวัง
เอาดีดีดีเงี้ยแหละดีแล้วล่ะเอาอยู่ไปสักร้อยห้าสิบ
แปดสิบเจ็ดใช่ไหมคะ
มีมีคนเดียวที่ยกมือว่าแก่กว่าพ่อท่าน
เข้าพ่อท่าน
ของเขาแปดสิบเจ็ดแปดสิบแปดมั้ง
แก่กับปี แต่ปีหนึ่ง
แกเดือนนะ
แก่เดือน
เมื่อเช้าเห็นข่าวบอกที่รามคำแหงตีกันนี่ครับ
โอ้ย ให้มันว่ากันไปเถอะ อยู่ว่างๆไม่ได้พวกนี้ อยู่ว่างมันเห้งา
โอ ต้นนี้เต็มเลยต้นเนี้ย
โอ้ยโหยอดเลยเว้ย โอ้โหตอนนี้เนี่ยไปยังไงแหวกเพื่อนโอ้โห เต็มเลยแม่พี่เสื้อมา แม่งกระเบี้ย
เสื้อสีเหลืองนี่นั่นน่ะสีเสื้อเป็นสีเหลืองเนี่ย
เออกระเบี้ยเออแมงกระเบี้ยมาโอ้โหเฮ้ยไปไหนเล่าแม่แค่เหนียม ทักหน่อยเดียวเหนียมมาโถ <laughs>
ตรงนี้ตายเฉยเลยแต่ไม่ตายแล้วค่ะท่านฟื้นละ มันก่อนที่มันซบนะคะ อะไรคะ ยังไม่หยุดมันฟื้นแล้วค่ะ บ้านตายเหรอพี่ แช่น้ำเลยเหลืองเลยตอนนี้เหลือแค่ต้นเลย เหลือ
ต้องไป
เหลือแค่ดอกเหลือ
เหลืองทั้งใบด้วยเหรอ
เหลือค่ะไป
ต้องไป
โอ้โห
ตายแล้ว
ปลูกได้เก่งมากเลยโอ้โห
มันน้ำท่วมอะพ่อคะ
ปลูกเหลืองได้ทั้งใบอ่ะ
ตายหมดเลย
มันไม่ใช่เหลืองร้อยนะมันเป็นน้ำตาล มันตายนะมันเป็นน้ำตาลสีน้ำตาลมันตายไม่ใช่เหลือง
มันจะไกลน้ำ
เออ
ได้เอาปลูกไม้ ต้นละสามสิบบาทเอง ไปสั่งมาใหม่
โอ้อันนี้ช้ำชาใช่ไหม
ชาครับ
ฮะ
ครับครับกามปูครับ
ตามปูช้ำชา เดี๋ยวก็ขึ้นมาคุมตรงนี้
อ่านี่ก็เหลืองเหมือนกัน
เป็นเจ้าโอ้โหตอนนี้ก็ดีเว้ย ไม่มีใบเลยเว้ย โอ้ตอนนี้นะไม่มีใบแต่รู้มันจะหลอกดอกเล็ก
แต่นั้นน่ะตาย
แต่ดอกเล็กอ่ะ ดอกไม่สมบูรณ์เลย
แต่เจ้านี่ไปแล้ว
ไอ้ก็เสียบมันใหม่เอามาเสียบใหม่
มาแล้วมาแล้ว
เอามาเสียบใหม่ ตอนนี้เรากำลังทำอะไรขึ้นบ้างเนี่ย
ตอนนี้หล่อหางเรืออันใหญ่ครับพ่อ
อ๋อแล้วไอ้ไหนมันไม่เติมไม่เสร็จสักทีไอ้ ไอ้บัตรบวรไอ้ข้างไอ้
อ๋อเขาก็หล่ออยู่ครับหล่ออยู่ครับ
แผ่น เหรอ
กำลังจะทำอีกร้อยอันดอนทำอยู่ครับพ่อ
อ๋อ
เดี๋ยวขนทยอยมาแล้วก็ติดไปเรื่อยๆครับ
รอไม่เสร็จ แม่รอไม่เสร็จนี่มันดีหรือไม่ดีอ่ะ
หล่อยังไม่เสร็จ
ไอ้รอไม่เสร็จนี่มันโอ้โห เรียกว่า รอกัน พันปีเลยนะ
ต้นไหนกี่เม็ดเนี่ยเพชรเนี่ยกี่เม็ดนะ
ฮะ
มันยิบยับยืงกี่เม็ดนะ
เห็นจริงก็บอกมะละกอสุกแล้วไม่เข้าไหวคิดกลัวพ่อแล้วเหมือนกัน
โอ้โห เนี่ยจะบอกอากาศประกาศให้คนมาเก็บว่ามันก็ไปกินมึงโอ้โห เดี๋ยวออกอากาศเดี๋ยวจะบอกบอกเอ้า ใคร มาใจดีก็มาเอามาเก็บมะละกอช่วยเก็บมะละกอไปกินบ้างที่บ้านราชนี่โอ้โห บอกใครไปเก็บพวกเราให้ไปเก็บเก็บเก็บช่วยเอาไปแจกมันก็ไม่มีใครไปเก็บ อ่ามาเก็บเอาเองเลย ใครอยากได้มาเลย ขี่โดรนมาเลย
ช่วงนี้ผิวผมออกสีส้มแล้วเนี่ยกินทุกวัน
เขาไม่มาหรอกพอมาปุ๊บก็กักตัวเขาสิบสี่วันมันก็หมดแล้วอ่ะ
เอาเราจะไปกักทำไมล่ะ รีบรีบเก็บแล้วก็รีบไป
ถึงขนาดมาวางแจกที่โรงครัวยังไม่หมดเลย
มันเยอะจริงๆเลยโอ้โห
แจกเป็นลูกๆเลย
มากมันมาย
บรรณสารชาวอโศกชนะ
ไอ้ยักษ์ตัวนี้แสงสินปั้นเปล่า
ใช่ครับเขาเขาขอครับขอสักหัวหนึ่งเหมือนกัน
เหรอ
ทำไมมันหัวมันปูปูปะปะ
ไปขโมยมา
ขโมยมา
โน่นเหรอคะตรงโน้นเลยเหรอ
ทำไมมาครับ
หัวยักษ์น่ะเหรอ
หัวยักษ์ บรรณสารก็ ก็ เอาบรรบรรณะก็หนังสือไง บรรณะก็หนังสือ
ป้ายที่ไหนเขาก็เก็บทั้งหมด เขาเป็นแหล่งรวม ศิลปะ
ที่จริงน่าจะชื่อศิลปะนะ ศิลปะมีอะไรก็โปะโปะโปะเข้าไป
ว่าไงขึ้นหรือลง
<laughs>
น่าจะลงนิดๆหรือเปล่าท่าน
เหรอ อ้าวไม่เอาอะไรขีดไปอ่ะ เอาอะไรขีด
ไอเย็นไอเย็นยิ่งเช็คอยู่ครับ
ขีดขีดไป
สการครับ
เอ้ยมันก็อย่างนี้แหละน้ำขึ้นน้ำลงน้ำลงน้ำขึ้นน้ำขึ้นน้ำลง ธรรมดาธรรมชาติ
ไปเนี่ยเดี๋ยวไป อันนี้ใส่เสื้อเหลืองไอ้อำเภอเขาให้กำนันผู้ใหญ่บ้านไปรวมพลัง แสดงพลัง
เชิญเอาเลยเต็มที่เลยไปใครมีเวลาก็ไปกันเลย อ่า อ่า โอ้โห ข้างล่างนั่นเดินยังไม่ได้เลยเว้ย เดินยังไม่ได้เลยข้างล่าง โอ้เจ้าโยกนี่ไม่ล้างเลย ไปลุยคีบโครมเรื่องไหน
แดดดีลมดีนะคะ
ดีจังเลย อากาศดีดี โอ้โหเนี่ยอัดกระป๋องก็ไปขายเมือง อะไรไปขาย ตะวันออกกลาง มันจะตะวันออกกลางจะมีดีๆอย่างเงี้ยเหรอมันมีแต่
มีมีก็มีอย่างเงี้ย
โอ้มันมีแต่ร้อนจีเอ้ย
ไม่ร้อน ของเขาอะพัดทรายเป็นโคลนๆเป็นก้อนเป็นก้อนเลยอะลมเขาอะ
ผมลงไปในเฟซบอกว่าผมอยู่บนเมืองสวรรค์ คนที่เขาอ่านเขาบอกว่า เขาว่าไม่บุญน้อย มีแต่วิบากลงมาไม่ได้สักทีเขาว่าอีสานพูดเองว่า ว่างั้นผมก็ว่านึกในใจว่าเอ๊ะมันอยู่ที่อยู่ที่คุณจะตัดรอบได้แค่ไหนใช่ไหมผมว่า ถ้าผมยังสวรรค์อยู่ผมก็ยังอยู่ร้านผมนั่นแหละ
ดูต้นไผ่
ครับ
มันขึ้นยังไม่ฟังเสียงใครเลย
ไปเลย
ปุ๊ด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 นี
มีอะไรเกาะอยู่ข้างบนนั่นเนาะ
่ เออ
นั่นน่ะ
เออเนี่ย
มาแรง
หอยมั้ง
แรงแรง
หอยเปล่าหอยทาก
หอยทากหนีน้ำ
หอยทากนี้นะ
มันฉลาดนะเนี่ยมันมันไม่ต้องออกแรงเลยมันไปเกาะไอ้ตรงยอดไว้กินยอดแล้วก็ให้ยอดพุ่งไปเรื่อยๆไม่ต้องเดิน
ดูดเอาตรงนั้นเลยเนาะ ดูดเอาตรงยอดเลย นั่นนะโอ้โหพุ่งเต็มเลยเนาะ
เออ
ไม่รู้กี่ยอดกี่ยอดกี่ยอด
ต่อไปก็จะเป็นป่าไผ่
อ่าอีกหน่อยนะ เข้ามาที่นี่นะเก็บบังคุงก็เก็บยอดเก็บหน่อไม้ โอ้เก็บไปเลยเก็บไปกินกันหน่อไม้กับบังคุง แต่บังคุงนี่มันต้องปลูกเพิ่ม
จิ้มหน่อไม้
บังคุงต้องปลูกเพิ่มแต่หน่อไม้เนี่ยโอ้โหไม่ต้องไปปลูกเพิ่มเลยนับวันมันยิ่งมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเลย ดีไม่ดีหักเสียบหักเสียบอีก
ตกลงใครมากกว่ากันในฝั่งนี้น้อยกว่านั่นเนี่ยอันนี้มากกว่า ฮะน้ำฝั่งนี้มากกว่าฝั่งโน้น ฝั่งนี้น้อยแล้ว
ฝั่งมูลสูงกว่า
ต่ำกว่า
ต่ำกว่าสูงกว่า
ฝั่งโน้นสูง
ไม่ซึมเข้ามา
ถนนนี่มันคงแน่นดี
อ่าไม่ซึมมันไม่มีท่อ
ไม่ได้ตัดออกเลย
ทีนี้ต้นไม้อื่นมาท่วมไปต้นนี้แต่ก่อนนี้มันเด่นนะต้นนี้เนี่ยต้นนี้ต้นแต่ก่อนนี้เป็นเครื่องหมายเลยมันมาภาพจะบอกว่าบ้านราบเนี่ย
ดอกบัวงาม
เนี่ยไอ้ต้นนี้ต้นชมชาต้นนี้
ดอกบัวงามเริ่มที่ต้นไม้ต้นนี้นะ
อ่า
ก็นี่ต้นดั้งเดิมเลยนะคะ
อันนี้ ใช่ใช่ใช่แต่ก่อนมีต้นนี้ต้น
ใช่ต้นดั้งเดิม
ตั้งแต่
เนี่ยต้นนี้โดเดตรงนั้นมันยังไม่มีเลย
เดียวเลย
ตรงนั้นไม่มีมันจะเป็นเครื่องหมายเลยว่าบ้านราบอันเนี้ยโผล่มา น้ำมาปั๊บมันยิ่ง
มจรุ่นแรก
ใช่นี่แหละลานนี่แหละ
อันนี้มันเถาแล้วครับ
เดี๋ยวนี้กลายเป็นที่ที่หลงลืมแล้ว เป็นที่หลงลืมไปแล้ว
อ้าวมีคนสิงสถิตอยู่นะ
นี่ตอนนี้ก็โหขึ้นซะ มันเขียวจริงเขียวตลอดปีเลยนี่ไม่มีโรยราเลยต้นเนี้ย
หาชื่ออยู่ค่ะ
ยังหาชื่อไม่ได้เลย
หาชื่อไม่ได้นักพฤกษศาสตร์มาบอกว่า เอา
เนี่ย
เอาฝักมันไปหาชื่อ
เออไม่รู้ต้นอะไร
มีสองต้น
เขียวจริงๆเขียวตลอดปีเลย
ต้นเขียวตลอดปี
Evergreen tree นะครับ
อืม
Evergreen tree
Ever Evergreen
Ever Evergreen tree เขียวตลอดไป
S B
ต้นไม้สีเขียวตลอดกาล ใช่ไหม
Forever
Sky Leaf
Forever Green
เธอเรียกอย่างนั้นต้องเรียกโกต้องเรียก golden stone นะไม่ใช่ gold stone นะเดี๋ยวว่ามันเป็น adjective นะ เฮ้ยไม่ใช่ gold stone ต้อง golden stone เลย มันถึงจะถูก grammar เธอเรียก gold stone เฉยๆมัน noun เจอ noun ไม่ใช่ ต้อง golden stone golden stone golden leaf เออ gold stone เฉยๆไม่ใช่เว้ยมันตรงเยอะ noun ชน noun เอ้ย
นี่หมาพันธุ์โกลเด้นนะอะไร
เออมันต้องใช้ golden นะเพราะมันจะไปขยายนามอีกทีนึง
หมาหมาหมา โกลเด้นอะไรโกลเด้น
golden stone อันนี้ก็ sky leaf
สกายลีไป
สังเกตไหมว่าทำไมไม่ใช่ leaf sky นะเพราะภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะกลับหลังหัน เออรถโรงเรียนน่ะมันไม่ใช่ bus school นะมัน school bus นะ ฉะนั้นเธอใบฟ้านี่เธอก็ต้อง sky leaf ไม่ใช่ leaf sky น้องพึ่งที่พ่อท่านแต่งให้เขาชื่ออะไรนะผิวฟ้าเขาไปลงลายๆว่า อะไรวะ skin sky ผมบอกไม่ใช่ต้อง sky skin
Skin sky
มันต้อง sky skin นะ
Skin เลยนะเอาเอาหนังเลยนะ
เออเพราะน้ำผึ้งอ่ะผึ้งอะไรชื่ออะไรน้องพระวันอ่ะ
เอาหนังเลย skin
กินสกาย
เออ มันต้อง sky skin
Skin sky
ตลก
มันถึงจะถูก grammar
เออพึ่ง
มันต้องเอ่อ
พระวัน
ผิวผิวฟ้ามันไม่ต้องเอา skin มันต้อง เอ่อ
Skin sky ครับมันผิดไง
ไม่ไม่ไม่เอา มันต้องมันเอาคลาส มันมันหมายถึงคลาสไม่ได้หมายถึง skin
นั่นครับ
คลาสเซสกาย
อืม class class sky ไม่ใช่หมายถึง skin แหม หมายถึง the classes ไอ้ไอ้ผิวฟ้า วันนะ
มันหนังหนังฟ้า
มันเหมือนกันหนัง หนังหมูหนังหมาอะไรเงี้ย
อืม
หนังฟ้า
ผิว วันนะ
มันนะมันไม่ใช่ไปหมายถึงแผ่นหนัง
ไปบอกเขาเปลี่ยนไอ้โปรไฟล์ใหม่ ไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยไม่มาเลย
เขาโดนออกจาก บริษัทเดิน
ชวนเขาอยู่พักหนึ่งตอนที่ทำร้านเจก็ ไลน์มาคุยทุกวันเลย ร้านผมเป็นร้านเจไม่ใช่ร้านมังสวิรัตินะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่ของผมจะเป็นพวกกลุ่มอนุตตรธรรม เวลาเข้ามาเขาบอกว่าอ้าว ลุงพี่ดิริรับธรรมะหรือยัง ผมรับเรียบร้อยแล้วบอกพี่ดิริรับห้องเรียนไหนบอกห้องเรียน Santi Asoke
ต้องมีไปอะไรครอบครัวอะไรของเขาใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
อ่าต้องมีเปิดตาอะไรของเขาอ่ะ
เวลาเขามาเจอเขาจะอาวุโสอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่เราก็คบกับเขาได้นะท่าน กลุ่มเขาใหญ่จริงนะยอมรับเลยโหมาที ยอดพุ่งเลยอะ
อยากให้มาบ่อยๆเนาะ มาทีแล้วเมาหมดร้าน
ผมเลยต้องทำเป็นร้านเจเลยเป็นร้านมังไม่ได้ พอเขาเห็นกระเทียมบอกตกลงร้านเจป่ะเนี่ยร้านเจไม่ใช่เหรอ อ๋อครับครับครับตกลง ผมก็เลยไม่ได้ทานกระเทียมเป็นแรมปีเลย
มันนอนอยู่ มันไปไม่เป็น
มันเยอะแยะเลยมันนอนแอ่งแมงไปมันไปไปนอนมันก็ไม่ยอมมันก็ออกลูกอีก นอนมันออกลูกไม่หยุดหรอกผักบุ้งอ่ะ
ซ้ายมือแปลงผักบุ้งจีน
เออไม่หยุดหรอก ตัดได้ทุกตัดได้ทุกอะไรกี่วันน่ะ กี่วันตัดทีตัดได้ทุกทุกเขามีวาระเขามีวัน
สิบสี่วัน
กี่วันตัดทีกี่วันตัดทีแล้วก็มีวิธีตัดนะตัดให้ สั้นๆตัดติดติด
เหลืองอีกแล้ว
อยากกินต้นใหญ่ๆก็ปล่อยนานๆหน่อย อยากกินต้นแบบอะไรกำลังติดๆอะไร
เหลืองอีกแล้วเหลืองอีกแล้ว
มีดอกมันหลงร่วงไปเยอะเหมือนนั้น
เห็นบ่เป็น
เอาเนี่ยเก็บเก็บเอาไปทำชา
มันมัน
ดอกหล่นนะ
ไม่มีลูกเป็นแนว
ผมนิดๆนะคะ
ดอกหล่นเอาไปทำชา เอาไปตากแห้งแล้วก็ทำชาคั่ว ตากแห้งแล้วก็คั่วใส่เกลือนิดหน่อยทำชา
แบบดอกแค
คั่วใส่เกลือไง คั่วใส่เกลือนิดหน่อยเป็นทำชา
ไม่ต้องอะไรมันชุบแป้งทอดรับรองหมด อะไรไม่รู้ชุบแป้งทอดกินหมดไม่รู้เรื่องอะไรคืออะไรข้างในคืออะไรด้วย
อืม ขนาดส้มตำเหลือจากเมื่อวานมาใส่ชุบแป้งทอด
หมด
แป๊บเดียวเกลี้ยงเลย
โอ้ส้มตำแบบจับชุบแป้งทอด
ใช่ครับ
โอ้โหเว้ย
ที่ครัวทุกวันเนี่ยครับอาหารตอนเย็นที่เหลือเนี่ยเขาจะไปโกกิออกมาเลยครับ
เดี๋ยวนี้ apply กันไป ไกลเว้ย โอ้ส้มตำชุบแป้งทอดโอ้โห
ทีกินทอดเอ๊ะอะไรทอดอ่ะ
เออใช่
ตลกจริง
ไม่รู้ว่าอะไรอยู่ข้างในหรอก
โอ
ส้มตำที่เหลือจากเมื่อวานเนี่ย
้ส้มตำชุบแป้งทอดเว้ย
ทำมาชุบแป้งทอดเลยครับอร่อยด้วยครับแล้วหมดในทันทีเลยครับพอมาตั้ง
เอ อแม่ เมนูนี้เออใช่ใช่โอ้โหคนมันต้องมากินละ อะไรวะส้มตำชุบแป้งทอด
โอ้นี่ถ้าเมนูนี้เผยแพร่นะรับรองโอ้โห
เออแปลกดีเว้ย
อร่อยด้วยผมก็ทานทุกวันเลย
โอ้โห
เดี๋ยวเธอเดี๋ยวการบินไทยรู้เดี๋ยวเอาไปจดทะเบียนเนี่ย
ปลาท่องโกสู้ไม่ได้นะ
โอ้ส้มตำชุบแป้งทอด
คุณลิหวาเขาบอกผมจะบอกคุณลิหวานี่อะไรบอกส้มตำชุบแป้งทอดเมื่อวานนี้เอง
โอ้ เออตลกดีเว้ย
โอ้ ขนาดนั้นยังหมดทันทีเลยอ่ะ
อืมแล้วเผ็ดไหมล่ะ
หมดฮะหมด
เผ็ดไหม
ความเผ็ดมันลดลงแล้ว
เผ็ดเผ็ดหมดลดลงมา
มันลดมันมันโดนโดนแป้ง
เหรอ โอ้
ทักษิณน่ะเอาไปทอดรับรองแจ้งเกิดได้เลย
วันนี้ หลอกใครก็ไม่สำเร็จสักทีทักษิณ
ลองดูดิว่าไอ้เจ้านี้มันจะไปถึงไหนไอ้เจ้าเนี่ย
บอกเมนูทักษิณกระทะทองแดง
เออมันงามนะ
ทิ้งเม็ดแล้วเนี่ย
เออมันงามนะเนี่ยกังหงเนี่ยไอ้นี่ตายเลยในแหนเนี่ย โอ
ลอ้งดูดิมันจะดุดอันนี้ไหว
ใช่กังหงมันฝักกระจายไปทั่วแหละ
แปลว่ามันไม่อยากตาย
เริ่มแล้วมีลูกมีเม็ดแล้ว
มาแล้วนั่นเจ้าภูมิ
องค์ชายสี่
องค์ชายสี่
องค์ชายฉี่มั่ง
องค์ชายสี่
องค์ชายนักถูกตีนักดนตรี
ตื่นหรือยัง
ดูพระปรีชาสามารถเป็นนักดนตรี
ตื่นหรือยัง ตื่นหรือยัง
วันนี้โรงเรียนเปิดหรือเปล่า คารวะหนึ่ง
เออกราบมือติดติดติดมือ
คารวะสอง
จะบอกหลายครั้งแล้วมือเนี่ยมันต้องกลางขนาดนั้น
คารวะสา ม
อ้าวเก่งมาก
เหนื่อยเลยอ่ะเหนื่อยเลยอ่ะ
ไปเดินก่อนก็ได้ลูกเพราะว่าครูตุ๊กอยู่ตรงนี้
เด็กชายโชค
เดินกับคุณครูเลย
ยาไว้ก่อน
เดี๋ยวมากับครูเลยลูกมา
อ้าวไปกับครูเลย
มามามา จับหลวงปู่มาเร็วๆเดี๋ยวปู่ปู่หาย เดี๋ยวหลวงปู่หายเดี๋ยวมา
ท่านแวะร้านเบรคฟาสต์อีสานเบรคฟาสต์ไหมคะ
ไหน ที่ไหน
แม่บุญรุ่ง
โอ้โห ทำไมเขามีทำอะไร
มีอีสานเบรคฟาสต์ไหมคะ
อีสานเบรคฟาสต์ด้วยเหรอ ก็ต้องไปซอยโน้นดิ
ซอยโน้น
ไปหน้าแล้วขวามือ
บุญรุ่งก็ต้องซอยโน้นดิ
อืม